คำสั่งที่ 7 คำสั่ง LTJ คำสั่ง LTJ ใน YQArch เราจะใช้สำหรับการสร้างบันได กรณีที่แบบแปลนของเรามีจำนวนมากกว่า 1 ชั้นนะครับ ในกรณีนี้เราจะสร้างบันไดตรงพื้นที่นี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่คือ 2 เมตรด้วยกัน ให้เราพิมพ์คำสั่ง LTJ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการสร้างบันไดขึ้นมา ใน YQArch จะมีให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ เราจะเลือกรูปแบบแรกนะครับ คือรูปแบบ Double ถัดจากนั้นให้เราไปกำหนดค่านะครับ ค่าแรกเลยก็คือความกว้างของบันไดทั้งหมด เราต้องการคือ 2 เมตร ตรงนี้ landing ก็คือชั้นพักที่จะอยู่ระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับ เราต้องการแค่ 1 เมตร ส่วนตัวนี้เราก็สามารถปรับตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ในที่นี้หมายถึงว่าในแต่ละข้างของบันไดทั้งสองฝั่ง ข้างนี้กับข้างนี้ก็จะมีความยาวอยู่คือ 0. ขออภัยนะครับ ความกว้างอยู่ 0.95 เมตร แล้วก็ตรงราวบันไดสองฝั่งนะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็น 0.1 Step number ตรงนี้จะเป็นจำนวนขั้นของบันไดทั้งหมดที่เราต้องการ เราต้องการ 14 ขั้น ก็จะแบ่งเป็นชั้น 1 7 ขั้น แล้วก็เป็นชั้นที่ 2 อีก 7 ขั้นนะครับ ส่วน rotation ตรงนี้ ถ้าเป็น 0 เวลาที่เราวางบันไดลงไป ตรงนี้จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ แต่กรณีนี้ของเราเราต้องการแนวนอน เราต้องให้หมุนคือ 90 องศา เราก็พิมพ์ 90 ลงไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความสูงระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับ ว่ามีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือ 2.8 เมตร เสร็จแล้วเราก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ พอคลิกโอเคเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกวาง คลิกปุ๊บเราก็จะได้บันไดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือชั้นที่ 1 up ก็คือขึ้นไปนะครับ ส่วนนี้ก็ลงมาจากชั้นที่ 2 นะครับ ก็จะมี landing อยู่ก็คือระยะก็คือ 1 เมตรด้วยกัน เดี๋ยวเราลองวัดดูอีกทีก็ได้นะครับ ระยะ landing ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมี 1 เมตรพอดีสำหรับคำสั่งที่ 7 LTJ ก็มีตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ